คือจริงๆอย่างแรกที่สุดนะครับก็คืออย่าเพิ่งตื่นตระหนก เพราะว่าตอนนี้เราตื่นตระหนกไปก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ทุกคนรออยู่ก็คือความชัดเจนเรื่องวิธีการจัดเก็บภาษี
<laughs> ใช่ อืม อืม
5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยดัชนี Set Index เนี่ยลบประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่
แต่ดัชนี S&P บวก 48% สมมติคุณกำไร 48% แล้วคุณโดนภาษีอะ
อ้าวโหคนละเรื่อง ค่ะ ค่ะ
ยังคุ้มกว่าเลยเพราะฉะนั้นผมว่าการลงทุนต่างประเทศก็คือเป็นทาง
ค่ะ
รอดและไม่ใช่ทางเลือก
คำสั่งกรมสรรพากรล่าสุด ปรับปรุงการจัดเก็บรายได้ของผู้มีเงินได้จากต่างประเทศรวมถึงเงินลงทุนจากต่างประเทศนักลงทุนจะรับผลกระทบอย่างไรและเราจะแก้เกมกันยังไง วันนี้สำนักข่าว InfoQuest จะพาไปพูดคุยกับคุณเผ่า ตราวุทธิ์ เหลืองสมบูรณ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทจิตตะ .com จำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณเผ่านะคะ วันนี้เราอยากจะมาคุยเรื่องของภาษี
ครับ
ที่มาจากลงทุนจากต่างประเทศนะคะไม่ทราบว่าจากคำสั่งของกรมสรรพากรล่าสุดตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อนักลงทุนยังไงและโดยจะกระทบถึงภาพรวมเศรษฐกิจยังไงบ้างอะค่ะ
ครับ ครับจริงๆต้องบอกว่าถ้าเป็นภาพรวมของเกณฑ์ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็คือคิดว่ารัฐบาลก็คิดว่าจะมีทางเก็บภาษีช่องทางอื่นไหมแล้วก็
อืมอืม
มองว่าปัจจุบันเนี่ยรายได้จากต่างประเทศ
อืม
เนี่ยมันสามารถเอาเข้ามาในประเทศโดยไม่เสียภาษีได้ถ้ามันเป็นการนำเข้ามาข้ามปีภาษีนะครับเพราะฉะนั้นในคำสั่งล่าสุดของทางกรมสรรพากรวันที่15กันยายนเนี่ยก็เลยระบุว่าต่อไปเนี่ยถ้าคุณมีเงินได้ต่างประเทศแล้วคุณนำเงินได้เข้ามาหลัง1มกราคม 2567เงินได้ตรงนี้จะต้องเสียภาษีไม่ว่าจะเป็นเงินได้ที่เกิดขึ้นปีไหน
อืม อ๋อ อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นหมายความว่านักลงทุนเองที่สมัยก่อนเนี่ยเคยไปลงทุนต่างประเทศแล้วมีกำไรถูกไหมครับถ้าเรานำกำไรมาคนละปีภาษีที่เกิดจากกำไรเนี่ยเราก็ไม่ต้องเสียภาษี
อืม
แต่หลังจากนี้ <laughs> หลังจากเกณฑ์นี้ออกเนี่ยนักลงทุนไม่ว่าจะกำไรปีไหนแต่ถ้าเอาเงินกลับเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็จะเสียภาษีเพราะฉะนั้นในภาพเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะมีผลกระทบกับนักลงทุนพอสมควรนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นช่วง10ปีล่าสุดเนี่ยเม็ดเงินลงทุนของนักลงทุนไทยที่ไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อ่า ค่ะ อืม
นะครับจาก 30,000 ล้าน
อืม
นะครับ10ปีก่อนจนกระทั่งปีล่าสุดเนี่ยเป็นประมาณแสนล้านเพิ่มขึ้นประมาณ 3 เท่า
โอ้
แล้วก็น่าจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆเลยเพราะว่า
อืม
อย่างในช่วงหลังโควิดเนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะมีออกกฎว่านักลงทุนสามารถนำเงินออกไปลงทุนต่างประเทศได้ง่ายขึ้นเงินเท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องเป็นนักลงทุนรายใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะมีผลกระทบให้คนเนี่ยชะลอการตัดสินใจว่าจะไปลงทุนต่างประเทศยังไง
ค่ะ อืม อืม
ถูกไหมครับแล้วจะมีวิธีไหนในการบริหารจัดการภาษีเพราะว่าตอนนี้จนถึงปัจจุบันที่เราคุยกันเนี่ยทางสรรพากรเนี่ยแม้จะออกเกณฑ์ภาพใหญ่มาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้บอกในรายละเอียด
อืม ค่ะ อ๋อ
ว่าวิธีการคิดภาษีเนี่ยจะคิดแบบไหน
ทราบมาว่าหลังๆนี้ก็จะมีนักลงทุนรายย่อยเพราะว่ามันจะมีแอปพลิเคชันเนี่ยที่จะ
ครับ ลงทุนต่างประเทศง่ายๆเลย
สามารถให้ลงทุนราย ลงทุนต่างประเทศง่ายๆด้วยเงินลงทุนได้ไม่เยอะ
ครับ
ตรงนี้นี่จะกระทบมากมายกับจุดนี้ มากมากขึ้นหรือเปล่าคะ
ผมว่าจะก็กระทบระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเรามองว่ามันเป็นการลงทุนที่ง่ายแล้วคุณสามารถลงทุนบริษัทระดับโลกเพราะว่าอย่างหลายๆคนในประเทศไทยเนี่ยที่เขาลงทุนกัน100
อืม อืม
200 500 บาทเขาอาจจะไปหุ้นระดับโลกที่ไทยไม่มีถูกไหมครับเช่น Apple Google Amazon Tesla
อ่า
พวกเนี้ยทุกคนก็หวังว่าเฮ้ยหุ้นเหล่านี้เป็นบริษัทที่ดีระยะยาวคุณลงทุนไปคุณก็ได้ผลตอบแทนแล้วก็บางคนเริ่มจากเงินน้อยแต่เขาอาจจะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
DCA ในหุ้นสมมุติแบบ Apple ทุกๆเดือนเดือนละ100 500พันหนึ่ง
อ่า
ก็ได้ผมว่าทุกคนก็จะต้องกลับมาคือไม่ใช่แค่เรื่องภาษีอย่างเดียวนะครับ
อืม
แต่คือความวุ่นวาย
อืม
นึกออกไหมครับพอเราจะแค่รู้สึกว่าต้องถูกเก็บภาษีเนี่ยเราก็จะรู้สึกเฮ้ยแล้วเดี๋ยวมันต้องทำยังไงแล้วถ้าเราทำไม่ถูกต้องเราผิดกฎหมายอีก
อืม อืม อืมอืมใช่ใช่
คนก็จะรู้สึกเฮ้ย มันชะงักอะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อืม
friction หรือชะงักทำให้แบบเอ๊ะคิดดีไม่ดีจะยังไงต่อดี
จะไปลงนอกดีไหมอะไรเงี้ย
แล้วถ้าลงนอกแล้วแบบเอาไปลง100 บาทแต่คุณต้องมาปวดหัวเรื่องภาษี
อ่า
หรือแบบถ้าทำไม่ถูกเอาผิดกฎหมายอีกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดี
พอร์ตก็ไม่ได้ใหญ่
ใช่แล้วมันก็จะเหนื่อยคือถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยสมมติอเมริกาเนี่ยครับ
อ่า อ่า
capital gain tax เนี่ยถ้าสมมติคุณถือเกิน1ปีเนี่ย
อืม
ส่วนที่กำไรเนี่ยเอากำไรลบขาดทุนแล้วนะครับแล้วกำไรเกินนั้นเนี่ยประมาณ
อืมอืมอืม
40,000 เหรียญเนี่ยคุณไม่เสียภาษี
อ๋อมีแคปไว้
ทำให้ มี cap หรือที่อังกฤษเนี่ย6,000
อ่า
ปอนด์แรกคุณไม่เสียภาษีเป็นแค่กำไรจากหุ้นนะครับ
อ่าอ่า อ่า
เพราะฉะนั้นก็คือว่าอ่ะคนที่เงินเล็กๆน้อยๆจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวาย
ก็จะไม่โดนอ่า
เขาก็จะรู้สึกว่าอ่ะช่วยรายเล็กรายย่อยถูกไหมครับแต่ถ้ารายใหญ่คุณเอาเงินมาเป็น10ล้าน100ล้านคุณกำไรขนาดนั้นน่ะ
ยังไงก็ต้องโดน
คุณก็ควรจะเสียบ้าง
อ่าใช่ค่ะ
แต่ถ้ารายย่อยกำไรแบบแสนสองแสนอย่างเงี้ยรัฐบาลก็ควรให้เขาจะได้แบบเอาเงินมาหมุนเวียนหรือเป็นช่องทางในการขยับฐานะของเขาได้
เรายังคงจะแบบไปลงทุนนอกประเทศได้ไหมหรือว่าเราอาจจะต้องมาคิดดูก่อนว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่า
ครับ ครับคือจริงๆอย่างแรกที่สุดนะครับก็คืออย่าเพิ่งตื่นตระหนก เพราะว่าตอนนี้เราตื่นตระหนกไปก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า
<laughs> ใช่ค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่ทุกคนรออยู่ก็คือความชัดเจนเรื่องวิธีการจัดเก็บภาษี
อืม อืม
เสียแบบไหนเสียเท่าไหร่เสียยังไงถูกไหมครับเมื่อเรารู้วิธีการจัดเก็บแล้วก็อัตราภาษีที่ต้องเสียแน่ชัดเนี่ย
ค่ะ อืม
นักลงทุนจะได้มาคำนวณออกได้ว่าอ๋อ
อืม
ฉันมีศักยภาพแบบนี้ฉันเอาเงินไปลงประมาณนี้เราสามารถวางแผนภาษี
อืม
ได้แบบนี้เราจะเอาเงินกลับปีนี้แล้วมันคุ้มหรือไม่คุ้ม
อืม ค่ะ ค่ะ
ใครที่รู้สึกไม่คุ้มเขาก็อาจจะเปลี่ยนมาลงทุนในประเทศหรือผ่านกองทุนรวมแต่ถ้าคนที่เขารู้สึกว่าการไปลงทุนต่างประเทศเขาคุ้มเขาก็ไปลงต่างประเทศได้นะครับแต่ว่าอย่างในนักลงทุนทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่เขาคิดจะทำก็คืออย่างที่บอกครับถ้าภาพเป็นอย่างนี้ปุ๊บคุณก็เงินที่จะไปต่างประเทศเนี่ยควรจะเป็นเงินที่ลงทุนระยะยาวมากๆได้แล้ว
อืม อืม
แล้วคุณก็ปล่อยมันทบต้นทบต้นไปเรื่อยๆ
อืม
หลังจากนั้นถ้าต้องเสียภาษีจริงๆเนี่ยก็ค่อยวางแผนตอนที่จะเอากลับมาในประเทศแบบเนี้ยก็จะดีแต่อย่างที่บอกครับตอนนี้ความชัดเจนยังไม่มีเพราะนั้นอย่างแรกสุดก็คือรอความชัดเจนหลังจากนั้นก็คือวางแผน
อืม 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 ค่ะ
ว่าเราจะลงทุนด้วยหลักการแบบไหนแล้วถ้ารวมเรื่องภาษีไปแล้วอะคุ้มไม่คุ้มเพราะอย่าลืมว่าการลงทุนสมมุติเราลงในหุ้นเนี่ย5ปีที่ผ่านมาเนี่ยดัชนี
อืม
Set Index เนี่ยลบประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
แต่ดัชนี S&P บวก 48% สมมุติคุณกำไร 48%แล้วคุณโดนภาษีอะ
อ้าวโหคนละเรื่องค่ะ ค่ะ
ยังคุ้มกว่าเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมว่าการลงทุนต่างประเทศก็คือเป็นทางรอดและไม่ใช่ทางเลือกคือคุณต้องมีไม่ใช่แค่เรื่องหาผลตอบแทนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่กระจายความเสี่ยงด้วยเพราะว่าถ้าเงินคุณอยู่แค่ในประเทศเป็นเงินบาทแล้วหุ้นอยู่ในประเทศไทยแค่นั้นเนี่ย
อืม อืม
บางทีอาจจะเสี่ยงกับพอร์ตมากกว่าการเอาส่วนหนึ่งไปลงประเทศที่มีศักยภาพใน New Economy ในอเมริกาในจีนแบบเนี้ยมันจะทำพอร์ตให้เราดูมั่นคงได้มากกว่า
อืม อืม
ด้วยซ้ำครับ
คือนอกจากหุ้นต่างประเทศแล้วกองทุนต่างประเทศก็โดนด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะที่เราลงทุนต่างประเทศ
ถ้าเป็นกองทุนรวมปัจจุบันจะไม่โดนเพราะว่าเขาบอกว่าเกณฑ์เนี่ยจะเข้าเมื่อคุณมีรายได้ต่างประเทศโดยตรงคำว่าโดยตรงก็คือคุณไปลงทุนด้วยตัวเอง
อ๋อ แต่ถ้าผ่านกองทุน
แต่ถ้าผ่านกองทุนรวมในประเทศซึ่งเขาจะจดเป็นถือว่าเป็นนิติบุคคลในประเทศ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคุณลงทุนกับนิติบุคคลในประเทศถูกไหมครับแม้เขาจะไปลงทุนต่างประเทศอีกทีเนี่ยคุณก็ไม่ได้เสียภาษีส่วนนี้
อืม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 แต่ถ้าเป็นการลงทุนต่างประเทศที่ไปจดทะเบียนสหรัฐก็เสียเหมือนกันใช่ไหมคะ
แบบนี้ครับ ลงทุนต่างประเทศที่ไปจดทะเบียนสหรัฐหมายถึงใช่ถ้าคุณไปลงทุนกองทุนที่เขาจดทะเบียนใน
กองทุนไง กองทุน ในสหรัฐก็ไม่ได้
หรือในประเทศอื่นนอกเหนือประเทศไทยอ่ะก็โดนหมดอย่าง
อ่า ก็คือบลจ ที่ไทยอ่ะถ้าออกเป็นกองทุนลงทุนต่างประเทศอ่ะเราก็ไม่เสียภาษี
ไม่เป็นไร ใช่ครับ
อืมเพราะนั้นก็ต้องคิดดีๆนะ
ต้องเอามาเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนกลยุทธ์การลงทุน
อืม
ครับเพิ่มเติม
สรุปแล้วว่าก็คืออันดับแรกก็คือไม่ตื่นตระหนก แล้วก็อันที่สองก็คือว่าตอนนี้เราก็รอการตีความหรือการขั้นตอนปฏิบัติของกรมสรรพากรหรือทางการนะคะว่าจะมียังไงรอความชัดเจน และสุดท้ายคือว่าเราอาจจะต้องมานั่งพอเรารู้ความชัดเจนแล้วเนี่ยเราก็ถึงจะมา จัดกลยุทธ์ในการลงทุนว่าจะจัดลงทุนยังไงระยะยาวแค่ไหน หรือจะนำกำไรกลับมาเมื่อไหร่นะคะค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เผ่านะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเรา
ครับ ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราสองคนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ